กำลังทอดจ้ะ
อ่าลุงกำลังทอด
ตัวเองไม่สบายอุตส่าห์บอกยา
เฟรนช์ฟราย french fries
สนใจถ่ายลูกเอ้ย
ป้าป้าแก่นแก้วกับลุงเล็กนะคะ วันนี้ลิศอยู่ที่ตลาดนัดกระทรวงแรงงานค่ะ ร้านนี้นะคะ ที่หลาย ๆ ท่านถามหาอยู่นะคะ ว่าหายไปไหนนะคะ จากโรงพยาบาลราชวิถีตอนนี้ไม่ได้เข้าราชวิถีแล้วค่ะ คุณลุงมีคนซื้อปลา
เขาไม่ให้เข้าลูกไม่ให้เข้า
มาแล้วดิจ้า
เอ่อก็จะมีเป็นกล้วยนะคะ กล้วย french fries เอ่อเป็นมัน french fries เผือก french fries ค่ะเนี่ยเป็นเล็กๆอย่างเงี้ย
จ้า
ใช
จ้าจ้าตัวจ้านะ
่ ค้าก็ถามหานะที่ราชวิถีอ่ะ แต่เราไม่ได้ไปอ่ะ
อ่า
ก็ไม่รู้จะทำยังไง
มีกล้วยนะคะมีเผือกอ่ามีบางท่านถามนะคะ
ถามว่าทำไมไม่เข้าไปขาย
ว่าถ้าเจอร้านไหนขายเผือกให้บอกทีนะคะ ร้านนี้เลยค่ะ ร้านป้าแก่นแก้วนี่แหละกับลุงเล็กนี่แหละ ก็วันอังคารป้าแก่นแก้วมาที่ตลาดนี้ใช่ไหมคะ
ใช่
ไปไหนอีกไหมไปตลาดไหน
ไม่ได้ไปแล้วลูกเพราะว่าป้าผ่าตัด
โห ทำงานอาทิตย์ละวันนี่สุดยอดเลย คุณป้าผ่าตามานะคะ ก็เลย เดี๋ยวนี้ก็เลยพักละมองไม่ค่อยเห็น
มองไม่ค่อยเห็น
คุณลุงแซวว่าอะไรนะคุณป้าทำตาสองชั้นเหรอ
ตาสองชั้นจ้ะ
<laughs> เมื่อก่อนป้าแก่นแก้วก็สองชั้นอยู่แล้วนะ
ชั้นจ้ะตาสองชั้นเนี่ย
ไม่ไม่ไม่ได้ไปทำที่เกาหลีนะลูก
เออ
ไม่ได้ทำที่เกาหลีทำที่ไหน <laughs>
เออ
เป็นอะไรอะตาเป็นอะไรอะจ๊ะ อ๋อ ต้อต้ออะไร ต้อกระจกใช่ไหม
เรียนตา
เป็นต้อกระจกทำทำที่โรงพยาบาลไหนอะ
นั่งเก้า
พระนั่งเกล้านะคะ
เก้าได้ติดนั่งเก้านะ
อ๋อ ได้สิทธิ์ที่พระนั่งเกล้า
นี่ข้ามติดไม่ได้แล้ว
นี่ค่ะเพื่อนๆ อันนี้เป็นปลานะคะ ร้านลุงเล็กก็ก็จะมีปลานะคะ
ปลา หวานตัวญี่ปุ่นเหมือนเดิม
ขายขายยังไงอะคะ
เออปลานิน
แล้วแต่ฤดูกาลด้วย
ใช่
แล้วแต่ฤดูนะคะ
ใช่
ก็มีปลาทูก็มีค่ะเพื่อนๆ
ปลาทู
อ่า ป้าแนะนำนะคะ เป็นกรดไหลย้อนให้กินว่านหางจระเข้ต้องเอามาต้มไหม ต้ม
แต่ถ้าไม่ต้มหนูต้องไปหาซื้อ
อ๋อ
ได้อะไรมาก
อ๋อ มันไม่มีประโยชน์เท่ากับว่าสดๆใช่ไหม ถ้าเราเอาสดๆมามาต้ม ต้มแล้วกินน้ำกับวุ้นน่ะเหรอ
ใช่เป็นวุ้นมันอ่ะ
อันนี้ค่ะ มีกาก
อันนี้หนังไก่จ้ะกรอบอร่อย
หนังไก่หนังไก่
ต้มกับน้ำตาลนะลูก
ไม่งั้นมันจะไม่อร่อยใช่ไหม
ใช่ มันจะกินได้ไม่ได้ถ้าไม่ใส่
อ๋อ มันจะกินไม่ได้
คือเฮลซ์บลูบอย
อ๋อ กินกินกับเฮบูบอย เพื่อนๆลุงเล็กจะอยู่ร้านร้านมุมนะคะ จะเดินเข้ามา เดี๋ยวลิศจะให้ดูบรรยากาศตลาดนิดนึงนะ ตลาดนี้ลิศจะไม่เดินนะคะ เดี๋ยวจะมีร้านข้าวข้าวปลาซาบะญี่ปุ่นอยู่ตรงหัวมุมตรงร้านแรกอะนะคะนะคะ เดี๋ยวลิศจะไปถ่ายอีกหนึ่งร้าน แล้วก็จะกลับแล้วค่ะฝนจะตกนะคะ คือวันนี้ลิศมาทำเรื่องสิทธิประกันสังคมค่ะ แต่ว่าอ่าเขาขอเอกสารเพิ่มเติมนะคะ ก็เลยต้องกลับไปเอาที่โรงพยาบาลอีกนะคะ ก็ไม่เดินแล้วไงถ่ายร้านลุงนี่แหละ อันนี้มีไอ้นี่ไง มีต้นไม้นะคะ ต้นไม้นี่เขายังไปโรงโรงพยาบาลเด็กอยู่ไหม
ไปไปอยู่โรงพยาบาลเด็กไปอยู่
ไป ต้นไม้ไปวันอะไรไม่รู้
ไปวันอะไรโรงพยาบาลเด็กคุณชาย
ต้นไม้ไปวันอะไรคะอ่า วันศุกร์ที่โรงพยาบาลเด็กนะคะ ตรงในตึกอะเพื่อนๆใกล้ๆอนุสาวรีย์ชัยอะค่ะ อยู่ใกล้ๆกับสถาบันผิวหนังอะนะคะ นี่เสด็จน้ำมันนะคะ วันอังคารวันเดียวเพื่อนๆ ถ้าอยากทานนะคะ french fries ชิ้นเล็กๆ อร่อยๆ แล้วก็กล้วยเผือกมันนะคะ ปลาปลาต่างๆ ปลาทอดตะปลานี่มีแบบมีหลากหลายนะคะ ตามฤดูกาล
อ่า
ไม่ให้ไม่ให้เบอร์แล้วเนาะไม่ไหวแล้ว
นะ
ไม่หไม่ไหวแล้ววันละอาทิตย์ละวันแค่นั้นเองเนาะ
จ้าเบอร์ก็เบอร์เก่าเลยค่ะ
เบอร์เบอร์เก่า
จ้าเบอร์เก่า
นู่นป้าแก่นแก้วทอดอยู่
จ้า
กล้วยกล้วยกำลังสวยเลยนะ แบบไม่ไม่ห่าไม่สุกเกินไปน่ะ
ใช่ใช่แล้วตอนนี้กล้วยแพงมาก
อวบด้วย หากินยากมากหนูไปซื้อนี่ได้แบบว่าเป็นลูกเล็กๆกระจิตกระจิตอ่ะ
ใช่ ใช่กล้วยแพงมากทีนี้ทีนี้แพงมากที่สวนลุงยังตายหมดเลยกล้วยอ่ะ
ได้
โดนโควิดตายหมดเลย
ก็ได้
ที่สวนลุงตายหมดเลย
กล้วยมันไม่ขึ้นเหรอ มันมันตาย
มันตายมันตายยืนต้นตายเลย
อ้าว
ตาย
ทำไมอ่ะ
มันแรงมากปีนี้แรงมาก
หนูไปซื้อหนูเจอแบบลูกเล็กๆกระจิตกระจิตกระจิตแล้วดำอ่ะ กินไม่ได้ด้วย
ใช่ใช่ใช่มันแก่ไม่เต็มที่แล้วก็ไม่อร่อยด้วยสวัสดีครับรับไปดีกล้วยกล้วยกันเลย
มันมันจะตายอ่ะอ่า ไอ้อย่างที่แบบว่าอวบๆอย่างที่ป้าแก่นแก้วขายก็แพงนะคะหวีละสี่สิบห้าสิบ
กล้วยกันเล ย กล้วยอย่างเดียวนะจ๊ะอย่างเดียวสามสิบจ้ะหนูจ๋าขายกันราคาเดิมแบงค์พันไม่มีทอนจ้า
ชุดละสามสิบนะคะ ถ้าลองทานนะคะ เป็นที่แกสไลด์เป็นชิ้นเล็กๆอะแกสไลด์มือนะเพื่อนๆ อร่อยค่ะ กินอร่อยมาก
ครับรับได้ดี
ถ้าด้านในอาคารเนี่ยจะเป็นเสื้อผ้านะคะ แล้วก็ตลาดเนี่ยเขาจะอยู่อ่าตรงกรมแรงงานนะคะกับสองตึกนะคะ ก็คือตึกนี้นะคะแล้วก็
ขายดีจ้ามาแล้วจ้านี้
ข้ามไปอีกนิดนึงลิฟต์ไม่ได้หันไปนะคะ เพราะมีรถจอดอยู่นะคะ
ไปแล้วครับ
ก็หาถ้าหากเพื่อนๆมาดูทำเลตลาดก็สามารถแวะมาได้นะคะ ของขายเยอะอยู่นะคะ มีมุมตรงนี้ใช่ไหมที่ลิถ่ายให้เห็น
เนี่ยเหรอจ๊ะ
แล้วก็
ดีมาก
ด้านในอาคารนะคะ ร่ม แล้วก็จะมีทางนี้อีกนะคะ เนี่ยทางนี้นะคะ ตรงไป แล้วก็ข้ามไปอีกตึกหนึ่งนะคะ ก็มีหลายร้านอยู่
ฝั่งนู้นฝั่งนู้น
ตอนนี้เอาไม่เยอะค่ะ เอาเอาสองร้านพอนะคะทำงานตามตามสุขภาพก่อนนะคะ เพื่อนๆตอนนี้
ล็อกท้ายเลย ครับรับเลยดีจ้าเป็นปลายไทยแลนด์กันเลยจ้า
นี่ เฟรนช์ฟราย french fries เผือก french fries มันนะคะ ด้านข้างเป็นร้านเต้าหู้ทอดถั่วเหลืองนะคะ น้ำจิ้มสูตรมะขามเปียกค่ะนี่
เดี๋ยวนี้ผมมีเต้าหู้ญี่ปุ่นนะครับเต้าหู้กีนุนะครับ
มีเต้าหู้ญี่ปุ่นอ่าอ๋อเต้าหู้ญี่ปุ่นที่เมื่อกี้พี่ให้หนูลองกินไงแล้วบอกว่าหนูยังไม่เคยกิน แต่ช่วงเนี้ยลิกินไม่ได้เลยขอทอดมีเต้าหู้ดำด้วย พี่ไปตลาดไอ้นี่อีกไหมอะตลาดที่คณะวิทย์ไหม
คณะวิทย์ไม่ได้เข้าแล้วครับ เพราะว่ามันต้องไปจับฉลากต้องไปสมัครต้องไปอะไรวุ่นวาย
อืม คนเยอะแล้วอะเพื่อนๆตอนเนี้ยนี่เคยไปถ่ายพี่เขานะคะ
ผมก็
ที่คณะวิทย์
ขายอยู่นี่วันจันทร์ก็อยู่กระทรวงกระทรวงสาธารณสุข
วันจันทร์กระทรวงสาธารณสุขค่ะเพื่อนๆร้านเต้าหู้นะคะ เต้าหู้แบบหลากหลาย แล้วมีมีกวงเจียงใช่ไหมอะเขาเรียกกวงเจียงป่ะคะพี่
ค่ะครับเนี่ยคือเต้าหู้ญี่ปุ่น
มีมีของเยอะด้วยเนี่ยอาตัวนี้ค่ะ ที่เมื่อกี้พี่เขาจะให้ดิลองชิมนะคะ
ถ้าเกิดเต้าหู้สดจะเป็นแบบนี้
ตัวนี้อร่อยเพื่อนๆอร่อยนะคะ
ตัวนี้
ที่ลิศเคยถ่าย
เต้าหู้ญี่ปุ่นเต้าหู้คีนุ
นี่เต้าหู้ญี่ปุ่นเต้าหู้เขาเรียกคีนุใช่ไหม
ใช่ครับเต้าหู้คีนุ
แล้วก็มีเต้าหู้ดำด้วย
เต้าหู้ดำอันนี้โพธาราม
โพธารามนะคะ ของราชบุรีค่ะ
อันนี้โพธาราม
วันวันจันทร์ที่กระทรวงสาธารณสุข
ครับ
วันอังคาร
วันอังคารที่นี่
ที่นี่
วันศุกร์ไฟฟ้าภูมิภาค
ไฟฟ้าภูมิภาค
วันศุกร์ไฟฟ้าภูมิภาค
ค่ะ เสาร์อาทิตย์หยุด
เสาร์วันอาทิตย์ อ่า ประชานิเวศหนึ่ง
โห ขยันมากนะคะทำงานหยุดวันเดียวบางบางท่านเนี่ยเป็นพ่อค้าแม่ค้าเนี่ยวันหยุดก็จะไม่มีเลยนะคะ ของพี่ให้เบอร์ไหมเผื่อใครสั่งเอาเบอร์ให้ไหม
อ่าศูนย์แปดสี่
ค่ะ
หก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 เจ็ดสองสอง
หกหกเจ็ดสองสองศูนย์แปดสี่หกหกเจ็ดสองสอง
หกสี่ตัว
โอ้หกสี่ตัวค่ะหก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 อ่าเจ็ดสองสองเบอร์ขึ้นด้านหน้านะคะ อยู่ใกล้ๆกับลุงแก่นแก้วเนี่ยนะคะเนี่ยน่ารักนะคะสองร้าน รุ่นคุณพ่อคุณแม่ลิศหมดแล้ว เดี๋ยวหนูไปก่อนนะคุณลุงขอให้ขายดีวันนี้ยังทานไม่ได้ค่ะมัน
เอาอะไรไปทานบ้างคะ กล้วย
<laughs> ขอบคุณมากค่ะ
ครับ ขอบคุณนะครับ
ค่ะเพื่อนๆคะวันนี้ขอบคุณมากเลยนะคะ ที่รับชมและติดตาม อย่าลืมกดไลค์กดแชร์
ใครเข้าไปค้นนะเต้าหู้โพธารามนะ
กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามเป็นกำลังใจให้กันนะคะ
ของลิฟต์เนี่ยของผมเนี่ยขึ้นเจ้าแรก
ขอบคุณมากค่ะสู้เต้าหู้ภูทาราไม่ได้ใช่ไหม
ถ้าเกิดขึ้นชื่อเต้าหู้โพธารามเมื่อไหร่ขึ้นผมเมื่อนั้นเลยอ่ะลองพิมพ์ก็ไปหา search ดูได้
ถ้าพิมพ์ว่าเต้าหู้โพธารามนี่จะขึ้นร้านพี่เลย
ใช่ ร้านผมเลย ร้านแรกเลย